สวัสดีพี่น้อง
อืมอยู่มาพี่
อืม
เปิดพัดลมได้เฮ้ย
หึอิหยัง น้องพิมพ์กินก๋วยเตี๋ยวบ่ เออก็ได้กินก๋วยเตี๋ยว
คือบ่ปรุง
ก๋วยเตี๋ยว
ฮะ มันสิกินบ่ได้
ก๋วยเตี๋ยวอิหยังคือบ่ปรุงวะ
น้ำมันนัวอยู่
ใส่อิหยังเนี่ยล่ะก๋วยก๋วยเตี๋ยวหรือต้มจืด
จัก
นี่เครื่องปรุงคือบ่ใส่
อืม
ก๋วยเตี๋ยวไม่ใช่ฝ่ายแซ่บตัว
เขาลืมบอกแม่ใช่แล้วแม่ไม่ยอมใส่
ใส่เลย กินได้อยู่ มื้อนี้บ่ได้พากันออกไปหน้าพี่น้อง
คุณเด็กที่เขากับแนวกินอยู่ในตู้นั่นมี
มันสายโพดแต่หน่อยก็เลยเบิดแพร่ว่าก็เลยขี้คร้านขนของไปของมา เดี๋ยวจักหน่อยฝนก็สิตกอีก อืม
แดดฝนเนี่ย
แดดฝนบ่ ค่าเดียว ช่วงบ่ายๆฝนก็สิตก พอดีน้องพิมพ์
มาตนา
มาจะหน้าพอดี
ฮ้อนบ่มีหม้องอยู่
ฮ้อนบ่ ฮ้อนบ่พิมพ์
มันเอา
อยู่หน้าฮ้อนติ
แต่ว่ามันบ่อยากอยู่เป็นหยัง
ผู้ใดอยู่หน้าเนี่ยยา
ได้
ไม่ ยายบ่ถามหาน้องบ่คือนั่นออกมาเถอะ
ไม่ใช่ไม่
เตี้ย
อืมเอาเอา
พอดีแพ้ว่าข้ายัดไส้กรอกก็เลย
เอา
มา
ไปเอาบ่ได้เลย
สายเนี่ย
อืม
มามาพี่มาพี่
ไปเอาบ่ได้เด้อเนี่ย
มาพี่
อืม
เดี๋ยวพาไปเมืองไส้กรอกตากไว้ ดอกคูณเริ่มบานแล้วพี่น้องอีสานบ้านเฮา เอ้ยฮ้อนคักฮ้อนคัก ดอกคูณเริ่มบานแล้วนะ นี่ดอกคูณ
เห็ดถอนยาวแท้
ดอกคูณ ผึ่งไส้กรอกไว้ครับผม นี่ ริมน้ำเลย ไส้กรอกหมูผู้ใดอยากได้ก็สามารถสั่งแพรว่าได้ครับผม บางคนถามว่าโลเท่าไหร่โลละสองร้อยห้าสิบครับผมได้ประมาณสิบห้า สิบห้าคอ ครับผม สิบห้าสิบหกคอนี่แหละครับ ผึ่งไว้ ผึ่งไว้เพราะมันกำกำแต่หน่อยก็สิแพ็คให้เลยครับผมแพ็คสดๆนี่ พอหอดพี่น้องพี่น้องลางคนอยากให้มันกะเซตโตกะ เอามาผึ่งก็ได้ครับผม ไส้กรอกไว้กินกับข้าวนะจ๊ะไว้ทอดไว้ปิ้งกินกับข้าว อ่ะ ฮ้อนคักพี่น้องเอ้ยบ้านเฮา หลังจากสงกรานต์แล้ว เรื่อง ก้นกับไถหน้าหงหน้าหุดเนาะ แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บบ่หมดแล้ว
เนี่ยกินข้าวอิ่มแล้วนะคือกิน
กินมังไม่แล้ว
กินบักไม้แล้วปาดถ้วยใหญ่อยู่ตัวนี้
กินเบิดแล้วเนาะ
กินบ่หมดขนาดกินสองคนกับแม่ยังบ่ทันหมดอยู่ถ้วยเล็กจักบาทพิมพ์
สามสิบบาท
สามสิบบาทอู้ลูกชิ้นยักษ์ขอกินลูกชิ้นได้บ่พิมพ์พิมพ์ขอกินลูกชิ้นได้บ่
ได้บ่
โอ้สอนคืองามแต่ว่า
แต่ก็ส่วนหยังมาได้อตอนนี้
แม่บอก
นี่กินหยังเยอะนี่กินข้าวเออ
พูดก็ได้
มากินนะมากินนะอืม
<laughs>
ขอแน่กินนะ
แม่บีกินแล้วไง
ให้บ่รอแลก็เป็น
เฮ้ยกินชิ้นไงบ่น้องกินชิ้นไงบ่
อืมกัดแล้วก็คายออกบ่กิน
ติ บ่กินบ่
บ่กินกัดน้ำใดก็คายออกคือเก่า
กัด
รสน้ำหวานนะ
อืม
กินน้ำหวานให้
กัดซื่อๆ
ให้กินบักไม้น้ำพี่น้อง
แห่งบ่กลืน
กินข้าวกินบักม่วงกินกล้วยแอะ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 ลูกแอะ
มา
แอะแอะ
มา
เออแอะเอออืมกินบักม่วงกินกล้วย
แม่จับให้
มื้ออื่นซื้ออันนั่นให้กินบักขามดองนะผลไม้จังกี่ครบ <laughs> องุ่นดอง
หาปิ้งปลาก็
ฮะ
ว่าเอายาดองพร้อมกันน่ะ
น้ำหนักมั้ย
เฮ็ดหยังก็
ก็ไปนั่งหาปิ้งปลากัน
แม่อาบน้ำมาน้ำเลย
ปิ้งปลาหยังนี่น้ำหาปิ้งปลาว่าซั่น
หิวเขาว่า
พ่อใหญ่เอาติ๊บข้าวไปเสี่ยงใช่บ่โอ้มันนำหาติ๊บข้าวนะนำหาปิ้ง
เพิ่นติบเขาอยู่เทิงตู้
ฮะเราย่านหมดละวะอืมตาเอาติ๊บข้าวไปเสี่ยง
ถ้าสิออกไปกินเขาอยู่หน้าน้องพิมพ์ก็วนเข้ามา
ปูติ๊บข้าวไปเสี่ยงติ
อืม
เลยบ่ได้กินข้าวอ่ะได้หยังปิ้งปลา
กับหมกเขียด
ปิ้งปลาเส้นหมกเขียดเออ
ตามมาแม่กินบ่
แค่ว่ากินแม่หมกเขียด เขียดน้อยเขียดน้อยเขาเจ้าซับใส่ซับใส่ปีพี่น้อง
ไม่ หมกใส่ปี
มกใส่ปีใส่ผักอีต
ไปซื้อมันใส่
ู
มาแต่บันดุง
อืม
แล้วก็ลวกบ่
ไปไงแล้วกินแล้วกับเขาตู้ไว้
เขาเอิ้นดอกอิหยังก็บี
ดอกแค่
ดอกแค่แค่แค่ไงไหม
เขาเอิ้นแค่หยัง
ปลา
ดอกแค่ปลาดอกแค่เออแค่อ่าวแค่ปลา
แค่อ่าว
น้ำหมู่บ้านจัดสรรแถวในกรุงเทพนี่หลายหลาย เวเวลาไปส่งเฟอร์นิเจอร์ในหมู่บ้านนี่โอ้ยเก็บเอามาลวกกินกับป่นกับแจ่วน้ำพริก
ลำ
นี่นี่บ่ทันนอนอยู่
กินเนาะ อ๋อ
ฮ้อน
กินนะ อืมแพงคือกัน อืม กินนะ อืมกินเลย ให้แม่หยิบนะ
ผสม ผสมมาจังไดเฮ้ย
อืม
สมว่า
ยาวะ
เพิ่นว่าเราว่าอันอัน เขา
เอาอีกมาลูก
หาปลาบ่ทันได้ได้มันโควิดนำ
แค่ปลา
เขาว่าว่าอีก
ไปแพร่แล้วก็บ่มีบ่
อีกจักสามสี่มื้อซั่นกำลังหาอยู่ซั่น
อืม แต่ว่าแพร่ว่าก็โทรไปบอกขี่บอกน้องแล้วล่ะ
จ้ะ
บอก
โอนเงินคืนเพิ่นนำก็มี
เออถ้าเพิ่นถ้าเพิ่นบ่เอาแพรว่าก็สิโอนเงินคืนให้ถ้าเพิ่นถาบ่ได้ไว้เนาะ
พอแน่
เพราะว่าเรา ปลามันบ่มี ปลามันบ่มี
เราก็เกรงใจ
มันสุดวิสัย
เราก็เกรงใจคือกันเนาะ
อืมเกรงใจเกรงใจลูกค้าอืม
มันหายากเนาะ
มาหาลางคนเพิ่นก็ท่า
อืม เพราะว่า ถ้าอันนั้นก็โอนเงินคืนเพิ่นเนาะ เราจั่งสบายใจทั้งสองฝ่ายแม่นบ่ล่ะ
อืม
ถ้าเพิ่นท่าได้ก็ มีก็ยัง อันนั้นแหม
จักสิมีมือใดแม่นบ่ล่ะ
อืม แต่ว่าตอนนี้มันก็คือ
เพิ่นว่าอีกสี่ห้ามื้อเพิ่นว่าจั่งซี้
โอ้ยคนบ่หาปลาเนาะ
อืมเพิ่นบ่แพเขาเจ้าบ่ได้นั่น
แพ้เขาเจ้าก็ปิดได้บ้านเขาเจ้าไปคนลงเนาะ
อืม อืม อ่ะโอเคพี่น้อง ขอบบุญขอบคุณหลายๆ
โอ้ยนะแป๊ะ
ผู้ใดอยากได้ไส้กรอก
ระวังตัวซะ
ไส้กรอกมีตลอดเด้อครับผมแค่ว่างัดค่าเดียวครับ
เพราะว่าเฮายัดเองมันเลยได้ใส่กรอบ
ครับ อืม หมูเนื้อก็มี ปกติครับผม แก้วบงแก้วบอง ไปก่อนสวัสดีครับ
ช่วงไหนขายปลาส้มดีๆเนี่ยปลากะขาด
เนาะ
อืม
มันหนาแรงเด้อ
เนาะ
จักหน่อยหน้าฝนบ่ขาด
ปลาปลาพวกนี้เป็นปลาปลาแพปลานั่นนะ มันได้ไส้ได้ขนาด
แล้วแพ้เขาเจ้าก็บ่ให้ลงแม่นบ่ล่ะบัด
อืม แม่น
มันโควิดเนาะ
ช่วงนี้มันไปไสมาไสมันก็ลำบากแหม เขาเจ้าเอาขึ้นแล้วลางเที่ยมันก็ บ่หมดจั่งซี้แหมเนาะบี
แม่น
อืม ปล่อยเออบ่ได้ขายนำตลาดจั่งซี้แหม
บ่ให้คนลงน้ำพร้อม
สิเอาขึ้นให้เราเจ้าเดียวมันก็ บ่ไหวเพิ่นนะอืม
ก็บ่คุ้มเขาเจ้าเนาะ เจ้าเดียว
พ่อจะกินก๋วยเตี๋ยวบ่ข้อยซื้อมาให้
ไปพี่น้องไปก่อนสวัสดีครับ